หาเด้อเด้อเด้อ
เนาะ
ระวังระวังระวัง <laughs> ครับพี่น้อง กราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีและสวัสดีผมพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนพี่น้องเนาะหรือว่าฝั่งลาวฝั่งไทย ต่างประเทศพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวชาลี ชาเนล อีกแล้วพี่น้องเนาะพบกันคือเก่าเนาะ เอาพี่น้องเนาะก็มันยินตอกตุบตับตุบตับอยู่เนาะถือว่ามาได้ครึ่งทางแล้วพี่น้องเลยเนาะอ่า ใกล้สิอ่าสำเร็จแล้วพี่น้องเนาะได้แปดสิบ อ่าเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์พี่น้องเลย ตั้งแต่หอใกล้สิฮอดร้อยแล้ว งานนี้ไอ้สวนจัดการเองเลยต่อเองเลย ต่อแม่นแน่เด้อต้องระวังฝาแตกเลย
ต้องแม่นแม่น
เออ แตกแล้วโอ้ยพอแห้งแล้ว
แตกได้ เออ ขอแม่นแม่น แตกแล้วสร้างตัวนั้นเห็ดนั่นนึงยามัน
จะได้แตะ
นี่
นั่นตัวนี้ตองที่เลย
มันแตกบ่มีแตกบ่
แตกหน่อยหนึ่ง บ่เป็นหยังดอกพอดี พอดีทีหลัง
หาเด้อเด้อเด้อ
เนาะ
ระวังระวังระวัง <laughs> ฮะฝนก็สิตกเลยเนาะ อ๋อพี่น้องเอ้ย
เอาถอดมา
อันนี้ก็ตอกตามตั้มนี่ก็ใส่พี่น้องเอ้ย โอ้ได้แล้วบ่นี่ ยังไง เอายัง <laughs> พี่น้องเนาะกำลัง ใส่ฝาใส่เส้นอยู่ งามแล้วต้องอยู่บัดนี้เนาะ
งามบ่
งามแล้วไอ้
งาม
โอ
งามครับว่างาม้
คักปัญญังเบิ่งเบิ่งปิดประตูเบิ่งก่อน นี่
งาม
บ้าเฮงคือคักบาดนี้ เออ
<laughs>
งามหลายงามหลายไอ้
งามหลาย
เนาะ
งามหลาย
อืม หักแล้วหักแล้วไปไปชนผลไอ้ชนผลฝนตกเลย
ส่วนฝนปั๊บ
ไปเร็วเด้อผลชนผลเด้อนั่นเด้อ
มาเด้อฝนตกแล้วมาเด้อมาเด้อ มาชนฝนก่อน
อ๋อเจ้า
ไปข้างในคุณเบา ฝนตกข้างห้อง
ตกฝนลิ้นเลย อ๋อตกงัวหลายดีเนาะ ปงปลิงปงปิงอยู่
มาก่อน
ใช่แล้วปัน โอ้โมกยัดผลกันแล้วอ่ะ <laughs> แม่น
ควายสิ
โอ้เต็มอยู่ ตกเรือในสวนนี่แหละพี่น้องเอ้ย ลมส้มเย็นนี่ดีเนาะ
กว้าง กว้างแล้วสามสิบนาที
อืม แล้วหักแล้วปัน
หนึ่งสองสามสี่ห้า เจ็ดแปดเก้าสิบ สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบเก้าโตเกือบสาว เกือบสาวแผน
อืม
พอดีสิบสิบแปดเงาแล้วสิบแปดเงา
เอาน้ำด้วยวันวันนี้เอานะ
ยำแม่ยำยำแม่แกบุญนะล่ะ เราเป็นเนื้อกัน เราเป็นเนื้อเจ๊บุญนะ เราเป็นเนื้อไว้ไว้เจ๊ เราเป็นเนื้อเจ๊บุญนะปิดอะไรนะ เราเป็นเนื้อ เราเป็นเนื้อเอาไป
ถือว่างามต้องบัดนี้เนาะ อ่าเด้อ แล้วพี่น้องเนาะ ตัดพี่น้อง คนกุ้ม
ประตูเราบังคับไว้พวก
เออ
คอยไปเรื่อยแล้วเนาะ
เออ
บังคับมันไว้พวก กินน้ำบ่ทันเลย
ค่อยๆหินเนาะเขาหินเขาเนาะ ด่วนเนาะ
ยังมันแตกแล้วนะ
แม่นแล้วมันสวัสด
ได้ เนาะผมเคยเชื่อแล้ว
<laughs>
แต่ว่ามันได้นะ
แม่น ค่อยๆหินเขาจะได้กินหอยเด้
คนเขาแห้งมาได้นะ
อืม
สบายดีเป็นยังไง
บัดนี้สมันชวนเด้อเนาะทางว่าเซียนดีพล
มาต้นคนก่อน
กว้างเนาะบัดนี้เนาะเฮือนบ่อ่าไอ้สวนนี่เนาะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วไป เออมันแข็งปุ๊บเอามันเบิดเลยมันพ่วง
เออบ่หั่นน่ะบ้านเฮาแอมที่แฮงกว้างบัดนี้เนาะป๊าโธ่บัดนี้
มันเลยเด้
มัน มันมืดอะเด้ <laughs> มันมืดแล้วมันตามันเฮาแนมบ่เห็นมันกว้างไงเด้บัด
มันเห็นเลยมันแนมเห็นรูปร่อง
แม่น มันเห็นรูปร่างมันเลยเนาะ
มันแนมเห็น นั่นมันเลย เห็นเรียบเห็นเห็นเห็นเรียบเห็นห้อมมันเลยเด้
แม่นเลย
พ่วง อยู่แล้วจำ
แอมปิดปิดมันนี่ก็โอ้ยจะ มันนี่ลูกเราซ้ำสิ แล่นแล้วบ่บ่เปียกบ่ย้อนเงี้ยแล้วบัด นี่เราส้นแล้วหูเนาะโอ้ <laughs> โหทั้งแม่มกิมก็ได้ <laughs>
เออ
เฮ็ดได้เจ้าท่าน่ะงามเนาะเจ้าท่าได้ นี่ผลงาน
แล้วนี่แหละเอาหน่อยคือกัน
ผลงานบ่แสนงามเลยนี่
อ่า มันบ่คือเขาท้าบ่ได้เลย
เฮ้ยแม่นอยู่ สีเดอันอังต้องงามเนาะ อ่าเจ้า
เท่าไหร่ โอ้ยมือน่ะจะขึ้นตอกได้
ยังนะ
มันก็
เห็นว่าลืมเลยเห็นดอก
จะได้เป็น
เว้ากันแล้วบ่ใส่บ่ได้เด้เนาะ เย้ฮักเงินสร้างเด้อคันบ่ใส่ให้นี่
ฮะ
เอาเอาเอา
บ่ฮ้อนฮ้อน
มาหามาหาเลย เอามาแคบเขาทำนี่แต่ว่าเครื่องกลางวะ ตัวนั้นขึ้นเน่านะฮะตัวนี้เครื่องนี่
เฮ็ด
เอาเข่าบ่เอาเข่าอีกบ่ เอาเข่าอีกบ่
ได้บาทนี่เนาะ เรื่องง่างๆอยู่บาท
ไม่มากาใส่
ใจนะอีกประมาณ สองสามแผ่น
เออ
โอ้
อ๋อมันคุ้มเท่านั้น แต่ได้พอมันใหญ่พอ เออ
ฝนพอดีตกให้มันเย็นเนาะ
แม่
เมื่อกี้นี่จมแดดนี่ฝนแล้วบาดนี้
เหนื่อย
ได้บาด
เหนื่อยหลาย
อยู่ใส่เย็กใส่บาดนี้เนาะ
เหนื่อยหลายเหนื่อยหลาย
ไป
ไม่เนี่ยตารางก็ไม่ยพืชกฎหมาย
เดี๋ยวเอาส่งคำ
ดังชื่อบ่ได้ดังชื่อ
มามาเอาแฟนมา
ให้เราข้างหลังใช้ง่ายอยู่เนาะมันบ่ได้มี อ่าตัวตัดได้เป็นไรพี่น้องเลย อืม
ต่อเอายาวทางนี้ต่อทางคุณ
ดินก็งามกันเฮาทาสี บ่ทันแล้วเนาะ
หักแล้วหักแล้ว
บ่เป็นว่าสิงามแต่ไม้
บานมันนี่นะถ้าขอบสีขาวเนาะโอ้ หึ ยังนะ
ว่านี่ก็ได้ ไม่ข้ามฮักปึ้งรวดวานนี่
ยังตกอยู่นี่
นี่แหละสร้างเบิ่งแน่นี่
จับเอามาเลยเลยตะปู
นี่เสียงชื่อปุ๊บทึกนะ
โอ้ เอาพี่น้องเนาะมาเบิ่งทาง พอกิมก่อนน้องเนาะ <laughs> สั่งสั่งให้สวนอย่างโดยเฉพาะเลยนี่
สร้างทางกระซอยบ่ได้สร้างเนาะเอาเพียนแต่น้ำมือนามือในของเสือไปรับจ้างน้ำมือ
แม่นแม่นโอ้ได้ประสบการณ์ประนำมาเลย ตัวนี้แหละ วิธีหาเงินนะ
เอาความรู้ก่อน
แม่นหาความรู้ไว้ก่อน
เอาเอา
ใช้โต๊ะนะครับ
เอาคืนเอาคืนฮะ
เอาสิหมายเขายังบ่ทันได้หมายเฮ็ดบ่ไม้ตัวนี้ มันนี่บ่ได้หันเฮ็ดบ่เชิญนะ
นี่ นี่
ไม้เนาะ
แม่นตัวนี้บ่นี่นะไม้นี่บ่
ไม้ประมาณคืบหนึ่งคืบปลาย
แม่นมันตกบ่เห็นบ่อยู่ลุ่ม
เก็บเครื่องมาบ่ครบเขาก็ได้
เอ๊ะเป็นไรยังไม่ได้บ่ข้างนี่กะ
ยังอยู่บ่จ๊ะ
บ่ขึ้นบ่ได้บ่
ยังหาไม้ไม้แทกบ่
ไม่ได้น่ะ
บ่เป็นเขาก็เบียวไปนะ
ลืมบ่จักบ่
จับนักเตะขีดจวดขีดจวดเลย
สองเซนนี่นะ เอาแมปนี่นี่นี่ บอลเล็กซีฮะ บอลเล็กซีฮะกลางใครกลางที่กลางบอลเล็กซีฮะ ต้นมือจากช่องเซนแหละ แทงขนาดนั้นแทงลงโลดเออ เออคิดบอลเล็กซีโลด
โอ้ได้แต่วิชาการสร้างนี่เนาะบ่สลีเนาะ
เฮาได้แต่เบิ่ง
นี่เบิ่ง
อ่าตัวใดมันผิดเฮาก็ พี่เอาแน่นิดนึงเนาะ
เออ บ่แน่
แม่น เฮาก็ต้องได้มักเฮาหน่อยนึง
ไม่ไหนไม่แบบไม่ชวนนะ
จากที่ข่อยยังหาอยู่
เหมือนไม่นี่บ่
บ่แม่นติตัวนี้บ่
บ่แม่
บ่แม่นเนาะ
เอาเบิ่งเอาเหล็กก็ได้
เบิ่งเอาเนี่ยมันก็เบิดน้ำเม็ดนั่นแหละแบบ
โอ้เนาะ
เพิ่นพรีเซนก็ได้
อืมไอ้ส่วนขึ้นรอบบาท จะปักดินได้เด้อ จะปักดินเด้อ
กระตุกก็จะป้าขี้ดินเหมือนกัน
ปะขี้ดินแล้วค่ะตกกับปะ
<laughs>
ไม่ได้แล้วขี้ดิน แหงยัดเจ็บ ต้นก่อนละ เอา
ถือว่าเอาขึ้นได้บัดนี้เนาะ
ถ้าคุณเอาเบิ่งแบบตัวนี้ก็ได้แต่ว่านี่ แบบ
โอ้ยันบ่ซ้ำกันบ่เนาะ ต้องได้ขีดคือกันนะ
ตัวใดตัวใดคือว่าได้ขีดไม้ไว้โลดจับใส่ยังสบาย
แม่น
สบายไผว่าซั่นสบายชุมเจ้าเอง
<laughs>
ไปชุมเฮาเองเนาะ
นี่
เอาจุมาขึ้นไปตอกเนาะ
เฮ้ตู้ช่างเข้าไปข้างในละบัดนี้
บ่ได้นะจะสามคนแล้วนะ
เดี๋ยวละ
เอาจับพวก
ว้าโตวางมัวพาเลมเด้อ
ระวังเด้อระวังเด้อ บ่มีหมึงง่อยเนาะ เอาใส่บานประตูฮึบ
เออฉันอยู่เห็นเอาเนาะบัดนี้
เนี่ยเคยเงียบง่อยอันบานประตูเลยบาน
เออมาประตูเลยนะ
โอ้ยยันนั่นระวังนะชวนเลยบลึ้มลงนะ
หักบ่แฮงอยู่เนาะ
อากู
งามข้างนอกเฮือนนั่นเนาะ
เอาคิดเลยเด้อ
ไล่ไล่ข้างนี้ใหม่
ต้อง
เกี่ยงบ่จะน่ะ
เขียนเลยอ่ะ
ได้บ่
ไม่ได้แบบอ่ะ
ได้หรือพี่
อ่ะอ่ะ
ลง
ตกพี่น้องเลย
อ๋อเนาะ
มันนี่นะ
ส่วนห่มส่วนห้อยซะก่อนเนาะ โทรศัพท์เฮาบ่ได้กันน้ำอันน้ำเข้าได้พี่น้องกันน้ำออกได้นี่ <laughs> เอองัวก็สิเข้ามาในได้บัดนี้ โอ้พี่น้องเอ้ย
อ้าวฟังแล้ว
ผู้ดีอยู่พี่น้องเนาะผู้ดีอยู่ผู้ดีเช้าเนาะ
อ๋อเด้อ
พักได้ครับ
เออเอามุมสูงกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
เด้อ
อยู่ได้
มุมสูงมุมสูง
เป็นไงได้บ่
เจ้าเจ้าก็บ่ตัดก่อนเนาะจะเอาขึ้นบัดเดียวเนาะ นี่เด้อนี่ เรา
ยังล่มบ่
เราไปแต่ละเพศมันก็เศษซ้ำกันอยู่ เมื่อไปทางเดียวกันน่ะส่วนมันตลาดมันก็ทำจับมาแทกแค่ก็ตัดเอาขึ้นบัดเดียวแล้วเลย
เอาตัวนี้เอาส่วนตัวนี้แข็งเนาะ
เอ้านี่คนสัตว์คนย่างมาทำกันอยู่รัดแต่ละมันชนกันอยู่เนาะ
เอาตัวนี้ขึ้นแข็งเลยเนาะ
บ่ คืออันนี่ จะจับมาแทกใส่ถุนตัวนี้ เออ
แต่วิชาการสร้างบ่คือกัน <laughs>
สามบ่สาม
อ๋อช่างบ้านนี่ มาหลายเด้อนี่
มัน บ่ถึกมาเซ็นนะเด้อเฮ้ย
เออ
บ่ถึกมาเซ็นหักซ้ำกันแค่จริงมัน
อืม
มาเซ็นตัวนี้
ไอ้ช่างเขาเทกทักหรอบ่ เย้ย
มาเบิ่งเฮือนงามบ่
ข่อยเทกเป๊ะใส่ชุดมันได้กี่ดีว่าฉันบ่ไปเทกเชิงกลางเอาอีกแล้วเนาะ
อยากเบิ่งเฮือนงามเลย
บ่ถึกแล้วเนาะ
เออ
เอา
คะแนนบ่เอียงโจน
คะแนนบ่เหี้ย
โอ้
ถึกเนาะ
มันตัวปลายปูนเนาะเนาะ บักเลยละปูน เหลือสี่ก๊อกเนาะสี่ก๊อก
เอาคักได้ในสวนเอ้ย เทคแล้วเทคอีกได้เตะแล้วได้
เอาครั้งแล้วมัน
มันเจอแล้วมันไปแจกกันได้เนาะ
เขาบ่ได้เจอเลย
<laughs>
เด้อ
หลายฮักหลาย
ใช้แมทยาวๆดึงดึงจาดเลยดึงแมทเลยนะ
ส่วนตัดและไอ้ส่วนบัน
เอาเอาเอาดึงแมทเลยได้บัดนี้นะบ่เอาคืนแน่นี้นะ ฮะ
เม็ดก็ฮักไปแล้วเนาะ
ครับผมเอาแมทเลยบัดนี้ดึงจาดเลย
เฮ็ดกระเพาะกระเทินเนาะ นี่ ไฟดับบ่ล่ะ <laughs> คิม ผมมาใกล้ได้ครับเนี่ยมันรุดมันโพ่งถึกได้ฮะผมมาใกล้เด้อ
พูดดูพนายเลยพอดี
ไปเล่นหมองอื่นเด้อ
มันสุกดูพนายเว้ย เดี๋ยวไปดูคนเต็มเว้ย เออ เออ
สามคนเลย บ่ได้แล้วสามคนบ่ได้ เอาไว้ก่อน
เก็บมันจะเลิกเก็บ
บ่เคยตัดเลย ฮะ มีแต่มันสะบัดขึ้นแล้วเนาะ <laughs>
บ่ได้เลย บอกเขาอยู่นอก
อ้าวพี่น้องเอ้ย ตั้งไอ้ส่วน กำลังอุ่นเอาเหล้าอยู่ทางนี้เนาะ
ฝนไม่ตก
แล้ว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 บาดนี้
เราบ่ได้แฮง
เนาะ
บ่อยู่เนาะ
บ่ได้แฮง
เอาเฮ็ด เอาพอดีครับ
อ้าวพอดีแล้ววันนี้อ่ะ
ลุดลงบ่ได้สวน
อ่ะ ดีป่ะ ต่อเลย
อ่ะทุกซอกทุกมุมพี่น้องเอ้ยเนาะ
ได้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 บัดนี้
โอ้ตัวหัวพี่น้องส้นผล
เจ้าจะขึ้นมาหาเจ้าเจ้า พยายามได้นะพยายาม
ยังไปทีมงาน เบื้องหลังพี่น้องเอ้ย
เอาบัดนี้
มันจะได้
พ่อตายสวนแล้วบัดนี้
บอก ตอนแม่นได้เด้อ
เอาแม่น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 
อย่าพลาดเลยดิ
ฮะ
ปู ปูมัน สั่นนะอย่าอย่าไปอย่าพับไว้เลย เอา
นี่
บ่ใช่
เฮ้ยมาถึงไม่วะดิ
บ่ถึงไม้จะตกกาย
บ่บ่แม่นแล้วบ่แม่นแล้ว
อ๋อมันยืดใช่ได้หรอ
แบบแบบที่นี่
<laughs>
ไปยิงหนูวายไว้ลงโน่เนาะ โอ้
ตองเองเนาะ
บอกมือจะของไว้
วัดมือเจ้าของบัดนี้
โอ้ยเฮ็ดนำบ่ได้เด้อฉันเด้อ
เออย่องโอ้ยชวนให้กินให้กินพอมันได้ ไม่ต้องแห้งเลยได้แตกได้
บ่ได้ได้ฮะ
พอแล้วพอแล้วอ้ายพอแล้ว พอแล้วต้องเอาจำลายก็ได้อย่ามันแตก
ตอกยากเนาะ
เอาเอาไปยืดเนาะเอาไปยืดไงเนาะ
ได้ให้สาวเฮ็ด
เดี๋ยว
เอาแล้ว
โอ้ สั่นเลยเด้
เออสวัสดีครับ แล้วเจ้าแล้วเจ้าแล้วเจ้าจับค้อนเจ้าจะจับจ้ออะไร
เจ้าตกใจนะ
จับจับค้อนไกลชุดๆพี่ยืดอยู่แล้ว จับจ่อนะมันไม่ได้จับจ่อ
ไม่
มันไม่ได้ช่วงเลย
ไม่ได้แห้ง
เออ
เอง
ต้องจับสุดๆรถจับค้อนอ่ะ พอเฮ็ดไปแล้ว
ไปไปใกล้สิแล้วเลย
ที่แล้วแหละใจฮ้อนบ่ได้ได้
เย็นเย็นผมขี่ได้ตื้ม
เราก็
เฮ้ยมางอยพี่แล้วบาดนี่
เนาะ
บ่เคยเห็น
มามางอยปองนี่ก็ใส่แล้วแหละ
ถึกแน่บ่ถึกแน่แล้ว
เคยบอกข้างซ้ายบาดนี่
เอา
ฮะเบิ่งนี่เด้อะไรตอก ตอกได้บ่ เอ้า
อายุเอาเออเข้าทางในไปแล้ว
อ่า
เออ หาวิธีเอาแล้วเนาะ
ตอกได้เนาะ
เออได้ที่ตอบได้
ถ้าจะตอกตะปูมา เจ้าต้องแน่เบิ่งว่า อ่าสังเกตเบิ่งไม้ตัวเทิงน่ะมันมาเชิงกลางแล้วเจ้าต้องต้องปูใส่กลางรถนี่มันอยากมินมันอยากมินมันของนุ่มๆหอมๆเนาะ
อ่า
มันจะ
มันจะออกมาเบื้องพี่ได้หลาย
จะลงบ่
ฮะ
จะลงจังซี่บ่
บ่ตะปูบ่ตะปูมันอยากมินโพด
มันมัน ไม่เห็นพวก
อืมเจ้าต้องสังเกตเบิ่งไม้ตัวเทิงนั้น
เออ เออ
เออให้มันอยู่กลางมันอยากมิน
เดี๋ยว
แล้วได้ห่างกันอยู่เนี่ยมัน
อ่าโอเคอย่าพอได้มันจะแตก
พอแล้วเนาะ
มันแตกอย่ามันแตก
พอแล้วฮะ
แล้วข้ออะไรเพิ่นบัดนี้
คันบ่ได้แล้วก็มาสามคนจับนี่ มันยากบ่นี่
โอ้ยพี่น้องเนาะป้าสายพี่น้องเนาะทางวัสดีกันจะได้ อ่าขอจบคลิปไปก่อนพี่น้องมาผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยและพี่น้องเด้อเนาะคำว่าคำจาใดของบ่สดีเนาะ อ่าว่าบ่ม่วนนหูเนาะขอโทษขออภัยหลายพี่น้องเนาะ ลำลาไปก่อนเนาะสำบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่พี่น้องเนาะ สำบายดีพี่น้องเนาะ
โดย